อย่างถูกจังหวะเวลา เหมาะแก่กาล สมแก่สมัย ย่อมประสบแต่ความเจริญอยู่เป็นนิจ สาธุ
นะครับต่อจากนั้นนะครับประธานในพิธีนำกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ และร่วมร้องเพลง
ไปประพฤติปฏิบัติตามให้เกิดผลสัมฤทธิ์ เพื่อสนอง
สัพพะสักยมุเนสมาหิโตนะเตนะสุขตัสสะสามกาเอเตสุทินนานิมหัน ปะทา นิตามิสังเทระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเยสุปโยต
จตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
ปิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต
นะครับสำหรับเหรียญพระราชทานนะครับมีลักษณะเป็นเศียรโลหะ รูปทรงเสมาน้ำหนัก เหรียญสิบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบื้องล่างมีข้อความว่าพระราชทานแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านครับ
ติวัน เอวังสวัง สุตยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกเสเสปตวิโภ อโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตัง สุขโนสุมโหโตจะสุ ธรรมปราทิตาสาภาสโสติภาจติตัง สัมมาปิโยติจาตาเร กายตายาป
ปวงข้าพระพุทธเจ้า ในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชา และความวัฒนา